โรยรายวัน
โรยรายวันอันเนี้ยโรยรายวัน
โหได้แพ็คจะได้แพ็คใส่กล่อง
แพ็คใส่กล่องเลยเขาจ้างหมดอ่ะเขาเก่งหมด
ส่งลาซาด้า
รอนเขาเก่งหมดเลย
เก่งหมดเลยเนาะ
เขาจ้างหมดเลย
นี่เป็นลงเนาะลงเพาะอีกเหรอ
ลงเพาะ
ลงเพาะไป
ต้นไม้
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดู ที่ดิน2 ไร่ 2 งานเศษนะครับเป็นบ้านหนึ่งหลังแล้วก็พอกิจการร้านขายของนะครับผม ขายอยู่ที่ 5,500,000 บาทนะครับผม อยู่แถวๆบ้านบ้านไหนนะ
เรื่องเดิม
เมืองเดิมตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ การเดินทางก็มาเส้นเนี่ยเวียงเหนือไปยังมนเนาะ
ใช่ เวียงเหนือบ้านไตแก้ว
ไต่แก้ว
เวียงเหนือปูนา
แปลงนี้ถ้าโผล่ไปเรื่อยไปโผล่ที่ไอ้นั่นนะครับถนนแม่น้ำกกใช่ไหม
น้ำกกแถว
เพื่อจะไปดูที่ดินกันนะครับ แปลงที่จะขายนะฮะ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ มีชุมชนมีร้านค้ามีสาธารณูปโภคครบครันนะครับ
การสัญจรสะดวก
แหล่งชุมชนเลยนะฮะ
ก็เป็นแหล่ง เศรษฐกิจ
ร้านขายของ
ขายของชำ
ขายของชำนะฮะ
ขายมานานแล้วเป็น30 ปีแล้วมั้ง
ว่านี้ น่าอยู่นะฮะอยู่ตรงสามแยกแล้วเลี้ยวขวาก็จะถึงแล้วนะครับผม
ข้างหน้า
ก็ใกล้ๆโรงเรียนบ้านเวียงเดิมนะฮะ ใกล้ตลาดเนาะ
ติดกับโรงเรียนเลยติดตลาด
ติดตลาดเลยอยู่ขวามือนะฮะ
แล้วเป็นแหล่งชุมชนอ่ะ
เลี้ยวซ้ายก็ไปเชียงรายนะครับ นี่ใช่ไหมสามแยกก็ไม่เนาะไปละ นะครับอยู่ตรง ทางสามแยกพอดีนะฮะ พร้อมกิจการเดี๋ยวเราไปดูกันนะพูดหมด โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
หมดเลย
ครอบกิจการทั้งหมดเลยเหรอ 5,500,000นี่นะ
อืม เอออันขนแต่ของในบ้านออก
อ๋อแล้วข้อของนี่เนาะคือหมดเลย
คือหมดเลยแต่ว่าขนแต่ของในบ้านออกอ่ะ
อ๋อขอใช้ส่วนตัวเอาเนาะครับ
ของใจอ่ะ ใช่ส่วนตัว
ตั้งหลังนี่อย่างนะ
แล้วพอแบบเก็บต้นไม้แล้วเหรอ
ไป ครอบกิจการเนาะ
อืม
ขายเล็กขายตัวเองนี่
หืม
อ๋อกิจการ
มันมีว่าขายต้นไม้นี่แก
ครับ อ๋อเพาะพันธุ์กล้าไม้ขายด่ะ
อืม เนี่ยก็ขายในออนไลน์อะ
อ๋อ
อืม
นี่ เป็นไม้ประดับเหรอ
ไม่ประดับ
โอ
ขายนี่เป็นขายเป็นบอนสี
้
งามๆ บอนสี
ทำกิจการด่ะ มันนี่มีลูกค้าหมดเลยกะ
มีกะเนี่ยกะติสั่งมาถึงวันนี่กะเนี่ยลูกน้อง นี่
อันนี้จะพวกอย่างนี้
นี่ก็เป็นบันไดเศรษฐี
มันได้เศรษฐีด่ะ
บันไดเศรษฐี
นักขนาดเนาะ คือยกกิจการเขาเลยนะ
ยกให้หมดเลย
ได้ดีกว่าเดือนหนึ่งอะ
นี่ก็
นี่นะ
มันไปได้ตั้งหันก็หันเป็นบริษัทหรอ
เออ
มันตั้ง ตีตั้งบริษัทเลยก็
โอ้เสียดายเนาะ
อันจะได้นั่นแหละ
ไม่ใจถ้าค้าขายนี่ลูกค้าเป็นมีลูกค้าฮื้อเลยมึงก็ถามลูกค้าฮื้อเลยมึงก็
ก็แล้วแต่เอาไปนี่กะเอาไป
เขาส่งไหนมันพูดเรื่องเนาะ
ลงในอันนั้นกะ
อ๋อ
ในไอ้อัน ลาซาด้า
ลาซาด้าแต่
ไปตั้งร้านอยู่ในลาซาด้าเลยอืม
อ๋อ ขายในลาซาด้าก็แพ็คส่งดูวันน่ะเนาะ
ตั้งร้าน เออส่งทุกวันอ่ะ เนี่ยกะ
โอ้ได้ดีเนาะนี่เนาะ
เนี่ยกะ ก็ถ้าเปิดบริษัท เสียภาษีไง
โอ้แม่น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 
เสียภาษีจำเป็นต้องวิ่งเขาเปิดตอนที่แรกว่าบ่เปิดละอีกอะ
อืม
ตอนแรกว่าบ่เปิด บัดนี้ละอีกอะมันเสียเวลาก็นี่อีกอะ
งานนี่เหมือนแล้วกันไหม
ก็มัน2 ปีมานี่แล้วลูกเนี่ย
อืม เข้าท่าคือ
เนี่ย นี่ตีนั่น ที่ลงอบกล้วย
อ๋อมีโรงอบกล้วยตัว
เออมีอบกล้วยตัวอบกล้วยอบอย่างได้หมดอะตากป่าตากอย่างป่าแดดเดียวสบายเลย
อืม อืม
เนี่ยแล้วมีหนองป่าตรง
อืมนี่หนองปลาเนาะ2 ไร่2 งาน
2 ไร่ปลาย
อ๋อพอดูดอกไม้
นั่นน่ะ
นี่เป็นบอนอย่างนี้
ใจบอล
เป็นอย่างนี้
นั่นน่ะเขาเขียนติดนั่นน่ะละออนเขาเขียนติดนั่นน่ะ
อ๋อ
นี่แหละ อันนี้เงินไหลมา
โอ้ถ้าขายแล้วลูกน้องนี่เขาอยู่ในเนี่ย
ลูกน้องก็ ค่ายหมูนี่มี
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อก็ทำต่อ
ต่อก็เอาลูกน้องนี่ก็ต่อ เนี่ย
รวยรายวัน
โรยรายวันอันเนี้ยโรยรายวัน
โอ้ได้แพ็คจะได้แพ็คใส่กล่อง
แท็กซี่กองเลยเขาจ้างหมดอ่ะเขาเก่งหมด
ส่งลัสดา
รอนเขาเก่งหมดเลย
เก่งหมดเลยเนาะ
เขาจ้างหมดเลย
นี่เป็นโรงเนาะโรงเพาะอย่างก็
ลงเพาะ
โรงเพาะไป
ต้นไม้ ลงเพาะต้นไม้ไอ้ เอาไว้
เสียดายว่าคนรักดอกไม้นี่เนาะ ต้นไม้ฮื้อหมดเลยก็ <laughs> ยกกับของปกลัวไปเนาะ
ยกกาของในบ้านไป
นี่ก็มีหลุมปลาให้หนึ่งหลุมนะฮะ
ป่า
2 ไร่เนาะ
2 ไร่ปลาย2 ไร่ต่อได้มันถึงพอละ
2 ไร่2 งานเลยฮะละ
เออน่ะ มัน
เสียดายกันเนาะขายค่อยกัน
มันว่ามันมีไผ่นี่ก็น่ากับมันก็คนเดียวลูกมันก็คนเดียวเนาะ
นั่นเนาะ
งูเนี่ยจะได้น่ะก็
ถูกแกมีคนนี่
คนเดียว
อ๋อ แฟนแกดูนครนายกอ่ะ
แฟนไปซื้ออันตีอยู่นครนายกไว้
ไปพอหลังบ้านนะ
ว่าจะไปแปลงบ้านประมาณเดือน มีนาพ่อกะหา
ครับ
แปลงบ้านพุ่นแล้วก็ตีแต่ตีจะขายต้นไม้นี่มีละ
ขายกิจการเนาะพร้อมกิจการดอกไม้เนาะ ไม้ดอกไม้ประดับ มีคนงานให้เรียบร้อยหมด
มีคนนั้นเรียบร้อยมั้ย
จ้างก็เป็นรายวันเป็นรายเดือนนี่
จ้างไม่เดียวนี่เป็นบริษัทจ้างเป็นเดือน
อ๋อยกรายเดือนมาเลยนะ
นี่เป็นรายเดือนแล้วมีประกันสังคมพ่อ
ตั้งหลังติดน้ำเลย
ติดน้ำไปเลยกับพุ่นอ่ะไม่ล้าว
อ๋อ
ที่หลังบ้านอ่ะแปะที่ลายน้ำเนี่ยแปลงบ้านนี่เป็นสองหลัง
บ้านสวนเนาะ เนี่ยไม้ดอกไม้ประดับนี่ให้หมดเลยนะฮะราคานี้
นี่ก็ให้ กล้วยงามๆ
กล้วยนึงนะ
เออกล้วย
กล้วยข้าวกล้วยนะ
กล้วยหอมทอง
หอมท้อง นี่ก็ไม่ผล
อันนี้ไม่อันไม่ยืนต้น
บ่อนี่ก็เลยจะถมเนาะ
บอเนี่ยกำพีตอนแรกว่าจะถม
อะไรก็เจ้าของว่าจะถมจะทำเป็นไม้ไอขยายกิจการไม้ดอกไม้ประดับนะ
นี่ก็เลยว่า ไอ้อัน มันว่าถ้าอยู่ถ้าเนี่ยอยู่คนเดียวหนึ่งใจนี่ของเปิ่น
อันนี้ก็แม่นเหรอ อ๋อนี่ไม่ใช่นะครับ
เขตอยู่ตรงนี้
แนวตึกหน่อย
แนวตรงนี้
ตึกก็กล้วยเนี่ย
เนี่ยข้างเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นแนวต้นกล้วยนี่ไม่ใช่เนาะ
ต้นกล้วยไปหมดเลยแม่หมดเลย
แล้วก็ร้านค้าเปิดฮื้อหมดเลยเนาะ
ฮื้อหมดเลยอันของช้ำในขนาดฮื้อหมดเลย
โอ้ แบบ
ตึง
คนกับเสื้อผ้าอย่างตู้อย่างไปว่าเนาะ
คนเสื้อผ้าของแจ้ในบ้านไงไปไง
คนงานนี่ฮื้อเลย
คนงานก็ฮื้อเลย
อันนี้ข้างอันนี้มันใจเนาะ
นี่ใจของเปิ่น
อันนี้ไม่ใช่นะฮะหลุมพรางนี่ไม่ใช่
นี่ก็ขายดีเนี่ย
นี่อย่างนะ
เนี่ย
เป็นอย่างนี้
ลิ้นมังกร
อ๋อ
ลิ้นมังกรเป็นไม้อันเป็นไม้มงคล
เขาเดินนักกันนะ
ประดับไว้ในบ้านในห้อง
ข้างหลังนี่ก็เป็นสวนเนาะสวนอย่างนี้
สวน สวนบะโอต้นบะโอ ต้นบะโอมันหนุน เนี่ยตั้งเพศน้ำไปแล้ว
ติดน้ำลาววะ
นี่ฮะ
ที่น้ำล้างนี่
ไปดูน้ำเนาะ ด้านหลังนี่ติดน้ำในลาวนะครับ
ตามแนวขอบอนี่เนาะ
เนี่ยพร้อมเนี่ยกับละ
เนี่ย
ติดน้ำในลาวโอ้ติดน้ำในลาวด้านหลังติดน้ำ
ที่แม่ลาวข้างหลังนั่นแม่ลาว
หลังติดน้ำ
น้ำคือท่วมกว่า
อันนี้
มันเปิ่นมีผายเปิ่นมีผายอ่ะ
แม่ลาวเก่านี่
แม่ลาวเก่ากะ เปิ่นมีผาย เปิ่นมีอัน
มีฝายกั้นน้ำไว้
ผายกั้นน้ำอันนี้เปิ่นปล่อยเปิ่นเอามันได้นะ
เออ
แล้วมันเดี๋ยวนี้ แล้วมันเดี๋ยวเปิ่นมาใจน้ำเตี่ย
อืม
เพราะว่าเปิ่นกำลังล้างเหมียงล้างอย่างอยู่
ครับ
ไอ้ว่านะ
แต่เปิ่นปล่อยได้ไง
ทำเป็นเนสเล่
ฮะ
โรงเรียน
ถมบ่อเห็นเนาะ
ถมบอกแม่ว่าถมบอก
พอดีมันกี่บ่อนัก
เหมาะขนาดอะ
ทำเป็นโรงเรียนคล้ายๆโรงเรียนสุภลักษณ์เลย
อืม
สุดยอดเลยนะเนี่ย
อันเป็นโรงเรียนก็ได้
เออ
เป็นกาดก็ได้
ทำเป็นตลาดสดกะ
เป็นตลาดสดก็ได้
ตลาดสดโรงเรียนเนสเล่อย่างนี้นะ
อืม
อันบ้านบ่เอาเตะบ้านออก
โรงเรียนพยาบาลเนี่ย
อ
แปลงบ้านืข้างๆมา
ม
ผม
ถม
เท่
นี่เท่
ร้านติดจอดรถ
ที่จอดรถแปลง
ห้องมันชุมชนแออัดไง
ถมนี่หลายแสนหาบ่อนี่
เขาเฮ้อเขา
<laughs>
แล้วนี่เขาจะถมเฮ้อแม่170,000
อ๋อบอนี่นะ
จะแจ้งเนาะ
อ๋อ
ประมาณไร่
ค่าถมประมาณ
ถมไว้อ่ะ
170,000 บาทนะฮะ
ขึ้น170,000ก็ระดับ
มันเสียก็บอป่าเนาะ
ขนาดนี้ นั่นการเนี่ยก็ให้กับห้องแล้วมันแม่ก็อยู่คนเดียวมันว่าแม่ก็ต้องอยู่คนเดียวมันว่า
อืม
ลูกบ่าวอยู่ไหนนี่
ไม่มีลูกบ่าวมีลูกสาวคนเดียวเนาะ
ลูกสาว สาวยุงเทพ อันนี้มะนาวนะ
ก็
ส้มโอนะ
อัน
เป็นสวน
ลุงของ นี่กะ คนตายละแต่แม่อายุโส46แล้ว45แล้ว
45แล้ว
สาวก็จะเก่งห้องบริหารเนาะ
เนี่ยมัน โอ้
นี่ฮะเป็นบ่อปลา
เก่ง นิสัยปลอมเลยนะนิสัยลุงทรงเลยนะ ลุงน้อยเลยนะ นิสัยมันน่ะ
นี่ครับ พื้นที่บ่อปลานี่ก็ถมเอานะประมาณ 170,000 บาทนะฮะถมเป็น มีคนมาอู้มาต่อราคาแล้วกะ มีคนมาเฮือเหรอ
เท่นะ
ยังกำลังประกาศนี่
<laughs> กำลังประกาศ
กำลังประกาศนี่
ไปดูไหมส่วนตัวบ้านกัน
เนี่ยมันหนุน
แต่นั่น
อันนี้อยู่ ในลาซาด้าขาย
อืม
139
อืม นี่นะเอาเดินนักก่อน
เอาเดินนะ
เป็นห้องอะไรอย่างก็นี่
มีทุกวันอะ
อะไรนะเนี่ย
ริบินซาลี
ริบบิ้นซาลี
สวย
อันนี้พ่อตีไหนของคุณเห็นมากะ
อันนี้พ่อคนเดียว
อ๋อ
พ่อที่บ้านอ่ะ
อันนี้มันเพาะง่ายนี่
คนงานเอาไปพ่อ
เจ้าคนดอยอะเพาะ
แสดงว่าไอ้คนงานกับจำหมดอะดอกจริงจริงยังเนาะ
คนงานของหูหมดแล้วหูอะไรหมดแล้ว
บอลน้ำ
นี่ใช่บังคับผสม
บอลดำ จัด
นี่ด้วยเนาะ
ก็แพ็คใส่กล่อง
อืม
แล้วคนเฮาก็เป็นไปทั่วเนาะ
<laughs>
แดงกับปืนบ้านมีสองตะกร้า
ไปพอร้านค้า คนงานร้านค้าเนาะเหมือนคนหนึ่งเลย
คนงานร้านค้า คนงานร้านค้ามีแม่มีคนเดียวของแม่นี่
อ๋อ
แล้วก็ละออนอยู่ตัวหนึ่งกับคนหนึ่ง
รอนี่เต้เห็นพวกนี้เนาะ
อยู่ตัวคนหนึ่ง
อืม
อยู่ตัวนี่นะ
กิจการไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็เอามาจากคน ยายอันนี้นะ เอาไว้ตะเพียน ขยับอันนั้นไปทั้งต้น ขยับอันไป
อ๋อแพ็คลงกล่องนี่เนาะ
แพ็คลงนี่ แพ็คอีต้องไปไว้ตั้งหลังเอาไปพัก พักมัน
อืม เนี่ยอยู่บ้านเวียงเดิมนะฮะ ตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ กิจการบ้านพร้อม บ้านหนึ่งหลังสองชั้นนะฮะ พร้อมกิจการไม้ดอกไม้ประดับนะฮะส่งออกทาง Lazada กับ Shopee นะฮะ ขายที่5,500,000นะฮะพร้อมกิจการนะฮะ นี่ฮะ ก็ทางนี้ก็จะไปออก ไปในเมืองนะฮะ ไปทางแม่น้ำกกนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยครับใกล้ตลาดสดฮะ สนใจเป็นที่ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 นะฮะเชียงรายขายที่ดินนะครับ ไปขอร้านโทรไปบ้านกันมีอย่างพอ
ได้ไป
กิจการในบ้าน ด้านล่างนี่เป็นร้านค้าเนาะ
นี่กันนะ ร้านค้า
อันนี้คือหมดเลยเนาะ
หมดเลย
ไป ด้านล่างมีห้องนอนก่อน
นี่
ด้านล่างนี่จะมีห้องนอนเนาะเป็นห้อง
ไปพอบนก่อนเหรอ
ผมบนก็ได้ บ้านสองชั้นเนาะโอ้โหกี่บ้านนี้กี่ปีวะ หลง อันนี้ก็บนก็เป็นห้องโถง
เนี่ยค่ะ
หอฝ้านี่มันรุดน้อยเนาะ
เนี่ยนะ
ฝ้านี้ท่านก็ซ่อมแซมนิดนึงเป็นฝ้าก็ออกอะ
อันนี้
เฮ้อ
รุดพ่อหยัง
เนี่ยนะ
ขึ้นไปเอาแมงออกขึ้นไป
เออ
อันนั่นอย่างก็
อย่างข้าวขาว
บา อย่างก็ มาเฮ็บโต๊ะ
อ๋อ
แล้วขึ้นไปแปงแล้วก็นี่มันละเอียด
โอ้
เอาตีนนี่ใส่
เออ
ก็เลยแปงมันว่าละเอาอย่างเงี้ย
ละเนี่ยมันก็มีแบบนี้เนาะ นี่คือส่วนข้างบน
นี่ห้องนอน
ห้องนอน ห้องนอนมีใครนอนเนาะแมวนอนนี่อ่ะ
นอนหลุมบน
อันนี้ห้องนอนนะส่วนห้องนอนด้านบน
ห้องนอนด้านบน
บ้านไม่ไหนเนาะ
ไม่จัดหม้อ
นี่ห้องนอน ส่วนต่อไปอันนี้ก็เป็นห้อง
ห้องที่สอง
ห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองอ๋อมีพายุเนาะ
ก็ห้องปีนะกะ
เป็นห้องเก็บอ๋อปีพายุ จะขายย้ายไปอยู่กรุงเทพเนาะ นี่ชั้นดาดฟ้า นี่ฮะเป็นชั้นดาดฟ้านะฮะ ขายพร้อมกิจการไม้ดอกไม้ประดับนะฮะ5,500,000 บาทนะฮะ บ้านให้หนึ่งหลังพร้อมกิจการค้าขาย เป็นเองกำลังขายนะ
กำลัง
กำลังบอกเลย
ไหนนี่นะ
กำลังมาขายนี่
กำลังประกาศเลย ประกาศเอาจริงเอาจังต่อเนี่ยมันว่าเอาแต่นะแม่แต่นะ มันว่าเอาจริงเอาจังก็เนี่ยมันว่า
ในสวนหน้าบ้าน ใกล้ตลาดเนาะ
ใกล้ตลาด
ทำเลดีเนี่ย
เหมาะขนาดละ
บ้านเลขที่นี่
42
42เนาะ
เนี่ยเจ้าของบ้านคน ไปนี่ค่ะ
อ๋อนั่นเขาออฟฟิศเขาอยู่นี่
น่าจะคนละที่ ทุกคนบอกว่ามาค่ะคือว่าได้ค่ะอย่างเงี้ยก็มาเมื่อวาน ก็เลยจะถาม
เสียดายเหมือนกันนะเนาะ
อืม
อยู่มาเมื่อนักกี่ปีแล้วเนี่ย30โด31 ปีแล้ว
สอง
เกิด33เนี่ย
มาอยู่ปี26
โห26เลยกันนี่
มาอยู่ปี26
อันนี้คือส่วนห้องซักล้างฮะด้านหลัง
มี10 เมตรค่ะประมาณ2 ซอง
กินเนาะ เฮ้ยเบอร์
5,500,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 นะครับ เชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
แต่